สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลทิศทางตลาดแรงงานไทยเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมด้านอาหารนะคะ กรณีศึกษาเครื่องปรุงของไทยจะมีความคืบหน้าอย่างไร วันนี้จะมาตอบทุกข้อสงสัยโดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยคุณเกศสุรางค์แสงสว่าง หรือพี่เกศนะคะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการจากกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานกรมการจัดหางานค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกศ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จาก EP ที่ 14 นะคะ ที่ทางกอง ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับการศึกษาทิศทางตลาดแรงงานไทยในอนาคตของอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
กรณีศึกษาเครื่องปรุงรสไทย โดยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานศูนย์ บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ในวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงผลงานที่เราทำไปความคืบหน้าค่ะนะคะ ตามที่เราได้ทำค่ะ
ค่ะ ต้องการทราบว่าวัตถุประสงค์ในการศึกษามีอะไรบ้างคะพี่เกศ
วัตถุประสงค์ของการศึกษากรณีเครื่องปรุงรสไทยนะคะ เพื่อศึกษาแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม เพื่อศึกษาตำแหน่งที่มีความต้องการในอนาคตของอุตสาหกรรมนี้ เพื่อศึกษาตำแหน่งงานที่จะลดความต้องการหรือสูญหายไปของอุตสาหกรรม และเพื่อศึกษาสมรรถนะเกี่ยวกับทักษะนะคะ ที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการจากแรงงานของอุตสาหกรรมนี้ค่ะ
และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับมีอะไรบ้างคะพี่เกศ
ประโยชน์ที่จะได้รับจากการศึกษานี้นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ สามารถนำผลการศึกษาไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนผลิตกำลังคน ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต และเจ้าหน้าที่ของกรมการจัดหางานเองนะคะ ก็สามารถนำข้อมูลนี้ ไปใช้เป็นแนวทางในการแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ
ค่ะ และผลความคืบหน้าของการศึกษาวัตถุประสงค์เนี่ยแต่ละข้อมีอะไรบ้างคะพี่เกศ
ผลความคืบหน้าของการศึกษาตามวัตถุประสงค์นะคะ ในการ ตอบข้อ1ก่อนนะคะ พี่จะพูดถึงข้อ1ในเรื่องของแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเครื่องปรุงรสไทย จากการศึกษาพบว่า 3 ลำดับแรก แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการค้าและการลงทุนทั่วโลกจะมีผลเป็นอันดับ1 ส่วนอันดับ
ค่ะ
รองนะคะ ได้แก่การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนะคะ เช่นการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่สูงขึ้น หมายความว่าคือสถานประกอบการเนี่ยได้มีเทคโนโลยีเข้ามานะคะ มันก็เป็นแบบว่าสูงขึ้น
ค่ะ
อาจจะมาช่วยในการสถานประกอบการมันก็ไปลดปริมาณคนลงได้นะคะ
อืมค่ะ
ส่วนลำดับที่ 3 คือการเปลี่ยนแปลงรสนิยมของลูกค้า อันนี้มันก็คือพฤติกรรมการบริโภคของเด็กรุ่นใหม่นะคะ อาจจะเป็น จากอาหารที่ปรุงกลายเป็น ฟาสต์ฟู้ดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงจะไม่
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะไม่ปรุงเองและจะซื้อแบบสำเร็จรูปอันนี้พฤติกรรมมีความสำคัญมากนะคะ
อืม ค่ะ
และข้อกังวลที่เกี่ยวข้องอีกข้อหนึ่งก็คือว่าข้อกังวลทางด้านสาธารณสุขคือโรคระบาด
อืม
โรคระบาดนี่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมด้านนี้มากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตำแหน่งงานที่มีความต้องการในอนาคต อันนี้จะตอบวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 นะคะ ก็ได้แก่ตำแหน่งงานวิศวกร TPM TPM นี่ก็คือ Business Development นะคะ แล้วก็ AI ทั้งการตลาด การวิเคราะห์ข้อมูลการผลิต นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตำแหน่งนักวิจัยการพัฒนา ผู้ควบคุมคุณภาพ ผู้จัดการฝ่ายผลิต เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายขาย นักพัฒนาระบบ พนักงานผลิตเครื่องปรุงรส ผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันคุณภาพค่ะ อันนี้เป็น ในเรื่องตอบวัตถุประสงค์ข้อที่ 2 สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 นะคะ จากการศึกษาวิจัยพบว่าตำแหน่งงานที่จะลดความต้องการหรือสูญหายไป ได้แก่ตำแหน่งงาน เกี่ยวกับการประสานงานต่างประเทศ เจ้าหน้าที่บัญชีและการเงิน ผู้จัดการ ฝ่ายตลาด เหตุผลที่ทำให้ลดการจ้างงานลงไปในอาชีพเหล่านี้ เนื่องจากสถานประกอบการมีความจำเป็นที่จะต้องลด เพราะว่าเกิดจากการปรับโครงสร้าง การเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตหรือการบริการ และความต้องการสินค้าและบริการลดลง รวมทั้งทักษะแรงงานที่ไม่เหมาะสมกับการทำงาน อันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 นะคะ ตอบวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่ 4 ที่สมัครเกี่ยวกับสมรรถนะก็คือทักษะที่นายจ้างสถานประกอบการต้องการจากแรงงาน จะพบว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนนะคะน้องเฟิร์น
ค่ะ
คือเราจะศึกษาจากพนักงานที่มีอยู่ความต้องการของพนักงานที่มีอยู่ กับพนักงานที่จะรับสมัครใหม่ 5 ลำดับแรกของพนักงานที่มีอยู่ที่มีทักษะ ที่สถานประกอบการเนี่ยเรายังต้องการอยู่ได้แก่ทักษะการสื่อสาร และการทำงานที่เป็นทีมนะคะอันนี้จะอินเทรนด์มากในยุคนี้นะคะการทำงานที่เป็นทีม
ค่ะ
และ ทักษะด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับอาหารและคุณภาพ 3. ทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนา 4. ทักษะด้านการปรับตัวและด้านความเอาใจใส่ในรายละเอียดของ การผลิตนะคะ
ค่ะ
และลำดับสุดท้ายคือทักษะด้านเทคโนโลยีและด้านการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า 5 ลำดับของพนักงานที่มีอยู่ที่สถานประกอบการต้องการ คราวนี้เรามาดูกันว่าอีก 5 ลำดับของพนักงานที่จะรับสมัครใหม่ในอนาคตที่สถานประกอบการมีความต้องการได้แก่ทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมอันนี้ก็จะเหมือนกับพนักงานที่มีอยู่แล้วนะคะยังเป็น
ค่ะ
สถานประกอบการยังมีความประสงค์ที่จะต้องการใช้ทักษะด้านนี้อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาอันนี้จะเปลี่ยนไปจาก ยุคแรกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทักษะด้านเทคโนโลยีอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าเทคโนโลยีที่เข้ามามีผลกระทบต่อ กิจการและสถานประกอบการของเอกชนเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็4นะคะทักษะด้านการปรับตัว ทักษะด้านการรู้เรื่องการตลาดและแนวโน้มของอุตสาหกรรม และด้านความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารและมาตรฐานด้านสุขอนามัยอันนี้ เป็นกฎของ ทั่วโลกเลยที่เขาใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยนะคะและเป็น
ค่ะ
แรงขับเคลื่อนที่ให้สถานประกอบการในปัจจุบันเนี่ยต้องมี เขาเรียกอะไรล่ะความรู้เกี่ยวกับด้านสุขอนามัยเข้ามารองรับนะคะ
ค่ะ
ทักษะสุดท้ายของความต้องการในอนาคตก็คือทักษะด้านเทคโนโลยีและทักษะด้านการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารวมทั้งด้านการบริหารจัดการการผลิต เราก็ได้ครบแล้วนะคะทั้ง4วัตถุประสงค์ค่ะ
ค่ะแล้วการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรบ้างคะพี่
การดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะกองก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าจัดสัมมนากลุ่ม focus group นะคะเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ ที่เราเชิญมาเนี่ยเราจะเชิญมาจากสถานประกอบการ จากกลุ่มที่ตอบแบบสอบถามของเรา
ค่ะ
เราจะดูว่า ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นบริษัทเหล่านั้นเนี่ยมีการดำเนินกิจการมาเป็นเวลา10 ปีขึ้นไปนะคะเราก็จะเชิญท่านเข้ามาประมาณ4ท่านนะคะเข้ามาร่วมในการพิจารณาข้อมูลให้ความเห็นปรับปรุงนะคะข้อมูลให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ เราประชุม focus group เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปข้อมูลหรือประมวลผลอีกรอบหนึ่ง เมื่อประมวลผลเสร็จ เราก็จะเอาไปนำเสนอข้อมูลเป็น final นะคะ เสนอตอนที่เราจะมีการประชุมสัมมนาวิชาการกองในปลายปีนี้ค่ะ ปีงบประมาณ 2568 นี้นะคะ
ค่ะ
ปลายปีนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง ท่านก็สามารถติดตามและชมผลงานของเราได้ในตอนนั้นอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้พี่เกดอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่บ้างคะ
ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามผลงานในภาพรวมของกอง มันก็จะมีนอกเหนือจากอาหารก็จะมีอื่นๆอีกที่ให้ท่านได้ติดตามได้รับทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อถ้าท่านสนใจหรือมีข้อคิดเห็นหรืออยากจะสอบถาม ก็สามารถติดต่อมาที่กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 264 7870 หรืออีเมลนะคะ lmicenter@windowlife.com ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณเกศสุรางค์แสงสว่างนักวิชาการแรงงานชำนาญการจากกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะพบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใหม่ใน EP หน้าและอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานผ่าน YouTube ที่ช่อง PR DOE News ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ